สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ ล่าสุดครับในรายการแฉนะครับ ทางดาราสาวอย่างคุณปุยฝ้ายณัฎฐพัชร์นะครับ มีการมาอัปเดตชีวิตคู่นะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้เพิ่งมีการแต่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่งงานกับสามีอย่างหนุ่มตามธีรวิทย์นะครับที่เป็นสามี ก็มาอัปเดตชีวิตในรายการแฉของคุณมดดำคชาภานะครับ ถึงชีวิตคู่ที่ตัดสินใจร่วมแต่งงานกันเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ออกมาเปิดเผยในรายการแฉครับว่า ก็ประคับประคองกันมาด้วยดีนะครับชีวิตนะครับ ซึ่ง คำถามแรกก็คือว่าการมีลูกนะครับ คุณปุยฝ้ายกับสามีเนี่ยอยากจะมีลูกไหมอะไรยังไง ซึ่งมีการเปิดเผยของถึงการเข้าเรือนหอเรือนวันแรกนะครับในการแต่งงาน แล้วก็เรื่องการมีลูกนะครับ ซึ่งทำเอาเนี่ยคุณมดดำเนี่ยถึงกับลั่นวาจาเตือนแรงๆถึงการมีลูกนะครับทำไมต้องเตือนนี่ครับ คุณมดดำคชาภาพิธีกรนะครับ พูดถึงเรื่องแรกเลยครับ คือคืนเข้าหอ นะครับ คืนเข้าหอเนี่ยตามธรรมเนียมก็ต้องมีการชายหญิงนะครับนั่นแหละครับ ตามประเพณีที่เป็นประเพณีของบ้านเรา ซึ่ง คุณมดดำก็ถามว่า คืนแรกเนี่ยมีอะไรกันไหมถามตรงๆนะครับ ถามตรงๆว่า คืนแรกเนี่ยมีอะไรกันไหมนะครับ ซึ่งคุณปุยฝ้ายก็บอกว่าสามีเนี่ยมาโดนถูกเนื้อต้องตัวเนี่ยก็บอกเลยว่าสะบัดแขนบอกร้อน สามีก็นอนเบียดก็บอกว่าอย่ามาใกล้ นะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าคืนแรกตามประเพณีต้องจุดๆๆกันนะยังไงก็แล้วแต่ จนบัดนี้เนี่ยยังไม่ได้ครับนะครับคุณปุยฝ้ายบอก ขณะที่ทางด้านสามีก็บอกว่าก็ง่วงนอนทำงานเยอะก็ยอมรับว่าอยากมีลูกเลย เพราะว่าทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็คือคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า คุณมดดำถามอีกคำถามครับว่าไปดูดวงมาเนี่ยจะมีลูกเมื่อดาวมฤตยูไปจริงไหมคุณปุยฝ้ายบอกยอมรับว่าดาวมฤตยูเนี่ยอยู่กับเธอมาเจ็ดปี ก็เลยต้องเจ็บๆป่วยๆอยู่บ่อยๆเลยอยากจะให้ดาวมฤตยูเนี่ยออกในช่วงเดือนกรกฎาคมหกห้าแล้วค่อยมีลูกค่อยเริ่มปั๊ม ก็เลยกะไปปีหน้าเลยปีหน้าก็อายุสามสิบห้ามีลูกสามสิบหกก็ถือว่ายังได้แต่ปีหน้าก็บอกว่ามีราหูอีก นะครับก่อนที่ในบางช่วงบางตอนของรายการเนี่ยคุณปุยฝ้ายจะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากมีลูกขณะที่ทางด้านสามีเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้บังคับถ้าจะไม่มีก็ไม่เป็นไร รอให้พร้อมก่อนไม่อยากเห็นเขาต้องมานั่งทุกข์ คุณปุยฝ้ายเล่าเพิ่มเติมนะครับบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็มีดราม่ากันอยู่นะครับสามีเนี่ย เราบอกว่าไม่อยากมีเพราะเราเนี่ยปฏิบัติธรรมมันเป็นกองทุกข์กองใหญ่ของเราก็คือคุณปุยฝ้ายเนี่ยคิดว่าการมีลูกเนี่ยถือว่าเป็นกองทุกข์กองใหญ่ แต่จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คืออยากมีลูกของสามีนะครับ ก็ถามสามีว่า ถ้าตัวเองเนี่ยไม่ตอบโจทย์ตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเปลี่ยนใจไหมไปเอาคนอื่นไหมที่ไม่ใช่เราประมาณนี้ไปหาคนที่เขาตอบโจทย์ดีกว่าไหมซึ่งสามีก็บอกว่าอย่าพูดแบบนี้เขารักเราถ้าเราไม่มีเขายอมเอาไว้ให้พร้อมก่อนค่อยว่ากันหรือว่าจะมีไม่มีก็ได้ ในที่สุดก็เหมือนคิดไปเองครับเพราะว่าปฏิบัติธรรมมานานกลัวการมีลูกกลัวจะทุกข์แสดงว่าการปฏิบัติธรรมที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าสอบตกเราใช้งานธรรมะไม่ได้เราฝึกกว่าเราจะว่าเราจะอยู่กับความทุกข์ได้มีลูก ก็กลัวเขาจะทำให้เราเสียใจผิดหวังไหมนี่ครับแทนที่จะเอาธรรมะมาปรับใช้กับการมีลูกเลยมีลูกก็มีเขาอยากมีลูกเพราะเขาอยากสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาอยากเลี้ยงลูกให้ดี นี่นะครับขณะที่ทางด้านคุณมดดำคชาภาเนี่ยก็มีการย้ำเตือนให้กับคุณปุยฝ้ายกับสามีครับว่า ไม่ต้องรอดาวมฤตยูหรือว่าราหูอะไรหรอก พร้อมเลยนะครับต้องไม่ต้องรอดาวหรอกนะครับกว่าจะมีลูกกว่าจะคลอดเนี่ยต้องอยู่ให้ทันรับปริญญาลูกด้วยนะ นะครับขณะที่คุณปุยฝ้ายก็ยอมรับว่ามีการไปปรึกษากับคุณหมอแล้วก็ไปเจอภาวะมีบุตรยากอีก นะครับแล้วก็บอกว่าคืนนี้เลยแล้วกันนี่นะครับก็เป็นการพูดคุยกันตลกๆมีการมาอัปเดตชีวิตในรายการแฉของคุณมดดำคชาภาครับก็เป็นกำลังใจให้ให้คุณปุยฝ้ายแล้วก็สามีแล้วก็ครอบครัวนะครับมีเจ้าตัวเล็กเร็วๆนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ